ตุ๊กตา
อืม
วันนี้วันเสาร์จะออกไปไหนไหม
อือฮึ ไม่เอาอ่ะขี้เกียจ
ไปกินข้าวกันไหม
ไม่เอาเมื่อวานก็ไปขี้เกียจ
ไปช้อปปิ้งกันไหม
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจไม่อยากไป
ไม่อยากไปซื้อของเหรอ
อืม
จริงปะ
อืม
กินข้าวก็ไม่เอา
ไม่เอา
พาไปเที่ยวไหม
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
อืม ไม่อยากไปไหนอะวันเนี้ย
อยากอยู่บ้านใช่ไหม
อืม
โอเค เออใช่ใช่ใช่เขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาอยู่บ้านทั้งวัน เออเมื่อกี้ถามเขาแล้ว ไม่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  ไม่ไม่เขาอยู่บ้าน เออใช่ <laughs> โอ้คืนเนี่ยยังหนักเลยนะ อยู่ได้ถึงดึกตึกเลย เออเจอกันเด้อเจอกันเจอกัน <laughs> จะเอาเอียง
โทรหาใคร
โทรหาเพื่อน
โทรหาทำไม
อยากออกไปข้างนอก
ไปไหน
ออกไปข้างนอก
ไปไหน
จะไปดูบอล
ไปไม่ได้
ทำไมล่ะ
เธอต้องพาฉันไปซื้อของ
แล้วเมื่อกี้ถามว่าจะไม่ได้ไปไหนจะไปไหนล่ะ
ฉันเปลี่ยนใจ
จะเปลี่ยนใจง่ายจังเลยอ่ะ
ฉันจะไปซื้อแป้งแป้งหมด
ไปซื้ออะไรนะ
แป้ง
หมดแล้ว
อืม
ทำไมหมดเร็วจัง
ใช้ไง
เอ้าไม่ต้องใช้ได้ไหม
ฉันจะไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม
แล้วก็
ออกกำลังกาย เธอต้องพาฉันไป
ไปเองไม่ได้
โทรไปหาเพื่อน
แล้วก็
โทรไปยกเลิกเพื่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวลงมาให้ทุกอย่างพร้อมให้เสร็จโอเคแค่นี้รู้เรื่องพอ